สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายเตนรงค์ปัญญาปิน เป็นนักเรียนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสอง บ้านสาขันหอม ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย
หนูชื่อเด็กหญิงจันทการสหัสแปง เป็นนักเรียนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสอง บ้านสาขันหอม ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย
ข้าพเจ้าเด็กหญิงจันทการสถานแปงเป็นประธานสภานักเรียน วันนี้ข้าพเจ้าจะมาประกาศเจตนารมณ์ ตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นักเรียนทุกคนประกาศเจตนารมณ์ตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง เราจะส่งเสริม ให้เด็กไทย เลิกใช้ถุงพลาสติก ข้อสอง เราจะส่งเสริม การมีจิตอาสา เพื่อสร้างสังคม แห่งความสุข ข้อสาม เราจะส่งเสริม ให้เด็กไทย รู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม ข้อสี่ เราจะส่งเสริม แนวทางการป้องกัน ความรุนแรงจากการบูลลี่
โรงเรียนของเราได้รณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อเป็นการลดขยะและลดสภาวะโลกร้อน
นี่พวกเธอเราไปไหนกันดี เราลงอาหารกันดีไหม เอออย่าลืมถุงผ้ากันนะ เออ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสอง เลือกการใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกค่ะ เฮ้!